วันนี้เหนื่อยมากครับผม เพราะนั่งกัน เช้า ไปถึงเวลากำลังจะเจ็ดโมงเช้า นั่งจนกระทั่งเที่ยงกว่า ของที่เขามาถวายติดต่อกันไม่มีเวลาว่างเลย ติดต่อกันจนกระทั่งถึงเที่ยงนะ เที่ยงกว่าพอเสร็จผมก็หนีเลยอ่ะเพราะมันนั่งมา ไม่ไหว หมดเออทองคำได้สามสามกิโลเยอะ
สามสิบสามกิโล
อืม
สี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
อืม พูดก็ไม่พูดอะไรมากหรอกนะ เพราะเหนื่อยแล้ววันนี้ไม่อยากพูดอะไรเลย มันเหนื่อยมาแต่เช้าแล้ว ก็มีวันนี้แหละที่นั่งถึงห้าชั่วโมง ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้เปลี่ยนเลยอะไรเลย นอกนั้นเรานึกไม่ได้ว่าเรานั่งที่ไหนนานขนาดนั้นไม่เคยมี เมื่อเช้านี้มี ทีนี้จะตำหนิตำหนิไม่ได้ตำหนิตัวเองไม่ตำหนิอะไร เพราะงานติดต่อไปเรื่อยตั้งแต่ไปนั่งปั๊บ ติดกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยพอ เสร็จแล้วถวายนั่นนี่เรื่อย มาเลย จนได้เร่งเขาเพราะเราเหนื่อยมาก ให้เร่งถวายเข้ามาให้เร่งนะ ธรรมดาก็ต้องเป็นตามอัธยาศัยเขา รอกันอยู่ต้องให้เร่งเขาเร่งเขา เพราะเราเหน็ดเหนื่อย การปฏิบัติของพระนี้ต้อง ยึดหลัก พระวินัยเป็นพื้นฐานของพระนะ เออถ้าพระวินัยได้บกพร่องแล้ว ระหว่างพระที่อยู่ด้วยกัน จะหาความสนิทกันไม่ได้นะ นี่แหละที่ แตกแยกไปเป็นนิกายนั้นนิกายนี้เพราะความประพฤติ ยิ่งหย่อนกว่ากันรังเกียจกัน ถ้าต่างคนต่างมีหิริโอตตัปปะปฏิบัติหน้าที่ของตน ตามหลักธรรมวินัย แล้วอยู่ด้วยกันเป็นสุข ถ้าพระวินัยเคลื่อนไปเท่านั้นแหละ หาความสุขต่อกันไม่ได้ และแค่ละคาย เข้ากันไม่สนิท หลักพระวินัยสำคัญมากนะ จะตะล่อมตีจิตตัวเองนี่ให้ เข้าสู่ความสงบในองค์ภาวนาได้ง่าย โดยไม่มีความกังวล ละแคะละคายกับสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ ว่าตนปฏิบัติบกพร่อง อย่างนี้ ไม่มีจิตใจย่อมไม่เป็นกังวล การภาวนาก็สะดวกสบาย หลักของพระเราพระวินัยเป็นสำคัญมาก สำหรับผมเองนี่ นี่ในฐานะผมเป็นหัวหน้าผมก็พูดให้ฟังธรรมดา ผมนี่เข้มงวดกวดขันมาตั้งแต่บวชตลอดมาเลยนะ ที่จะให้ได้ตำหนิติเตียนตน เกี่ยวกับเรื่องพระวินัยว่าบกพร่องอะไรอย่างนี้ไม่มี ไอ้ส่วนที่ผิดพลาดด้วยความ ไม่รู้ไม่เห็นรู้เท่าในการนั่นเรามีหิริโอตตัปปะอยู่แล้ว ผิดพลาดด้วยความพลั้งเผลอของเราก็เป็นอย่างหนึ่งมีได้ด้วยกันอันนี้นะ แต่ที่มีเจตนาแฝงนี่เรียกว่าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้มีผู้ใดก็ดี ถ้าลงเจตนาแฝงจะ ฝืนวิขาบทวินัยก็เท่ากับทำลายพระพุทธเจ้า คือศาสดาองค์เอกแล้วก็หาความหมายไม่ได้เลย ถ้าลงได้ทำลายพระวินัย ซึ่งเป็นองค์แทนศาสดาแล้วเพราะพระวินัยเป็นรั้วกั้น สองภาคทางไม่ให้ปีกให้แวะออกไปทางไหน เดินตรงกลางก็คือเดินตามธรรม ความละแคะระคายทางด้านจิตใจก็ไม่มี เกี่ยวกับเรื่องพระวินัยการปฏิบัติธรรมก็ราบรื่นดีงาม ถือเรื่อง เรื่องมรรคผลนิพพานนี่ให้ถืออยู่กับหลักธรรมหลักวินัยนะอย่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องประกัน เป็นเครื่องทดสอบ พระพุทธเจ้าทรง ตรัสไว้เรียบร้อยทุกอย่างจากความรู้ความเห็นของพระองค์ถึงขั้นเป็นศาสดาเอกของโลก ไม่มีที่ตำหนิติเตียนตรงไหน ไม่ว่าพระวินัยไม่ว่าพระธรรม กงแนวตามนั่นเลย พระวินัยก็คือ เป็นรั้วกั้นทั้งสองภาคทางไม่ให้แยกให้แยก ข้ามพระวินัยไป ออกนอกลู่นอกทางแหละถ้าลงข้ามพระวินัย ไม่หวังหวังไม่ได้เลยแหละเรื่องมรรคผลนิพพานไม่มีทางจะหวังได้ ถ้าจิตได้ เหยียบ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นองค์ศาสดา อยู่ในพระวินัยนั้นแล้วจะไม่มีหวังนะ แล้วขอให้เป็นผู้มีหิริโอตตัปปะต่อองค์ศาสดาโดย เคารพในพระวินัย แล้วจะอบอุ่นภายในใจ ยิ่งเวลาแต่ก่อนที่ ไปอยู่มันไม่เหมือนทุกวันนี้อยู่ในป่าช้างป่าเสือนี่ โอ้พระวินัยสำคัญมากนะ อบอุ่นนะ ไปอยู่ในป่าในเขาจะเป็นจะตายก็เสือก็หึมก็หิมอยู่สอง อยู่อยู่ข้าง ทางจงกรมอยู่ที่พัก มันผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดมันก็มันเป็นอย่างนั้นมันอยู่ในป่าเขา แล้วจิตใจนี่ศีลบริสุทธิ์นี่สำคัญมากทีเดียวอบอุ่น เอาตายเราก็ไปสวรรค์เลย เดี๋ยวตายก็ไปสวรรค์ จิตใจก็เกิดความกล้าหาญ ต่อการภาวนา ไม่ สะทกสะท้านเรื่องความเป็นความตายเพราะศีลนี่เป็น เครื่องประกันชีวิต คือความวิตกวิจารในการตายของตัวเองได้เป็นอย่างดี นี่เป็นนะในหัวใจผมเป็นมาแล้วจึงได้พูดให้หมู่เพื่อนฟัง สำคัญที่ศีล เพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่คนเดียวคนเดียวจึงต้องใช้ความระมัดระวังเรื่องจะผิดพลาดในศีลเป็นอย่างมากทีเดียว ไม่ให้ผิดพลาดได้เลย เพราะไปอยู่องค์เดียวเวลาผิดพลาดมาจะไปแสดงอาบัติ โทษของตัวเองประจานโทษของตัวเองต่อพระองค์ใดมันก็ไม่มี จึงต้องได้ใช้ความระมัดระวัง เดี๋ยวคำว่าใช้ความระมัดระวังมันก็อยู่รอบตัวนั่นแหละความใช้ก็ดีเพราะไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรพอจะให้ผิดพระวินัย นี่ อบอุ่น เดินจงกรมนั่งที่ไหนก็ตาม หากจะเป็นจะตายจริงก็อบอุ่นแต่ว่าอำนาจแห่งศีลนี้ ทำให้ เหมือนกับกำแพงกั้นชีวิตของเราไว้เหมือนกันนะเมื่อจิตอยู่ในขั้นนั้น ศีลนี่เป็นเหมือนกำแพงกั้นเหมือนกันอบอุ่นไม่กลัวอะไรนั่น นี่แหละศีลจึงเป็นของสำคัญ ยิ่งทำจิตให้มีความสงบเย็นเข้ามาแล้ว มันก็ยิ่งแนบแน่นเข้ามาแนบแน่นเข้ามา เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติให้ ตั้งสติให้ดีคำนี้อย่าได้ลืมเป็นอันขาดนะ การจะตั้งรากตั้งฐานของจิต นี่สตินี่ เป็นสำคัญมากทีเดียวสติธรรมดาที่เราเดินไปเดินมาเป็นอย่างหนึ่งสติประจำความเพียรรักษาใจ ไม่ให้ดีดให้ดิ้นไปสู่ กิเลสตัณหาซึ่งมันเคยทำลายเรามามากและทรมานเรามามากต่อมากแล้ว ไม่ออกไปสู่ สิ่งที่เป็นภัยอย่างนั้น ให้มีความเข็ดหลาบระมัดระวังตนเสมอ ไอ้เรื่องมรรคเรื่องผลนี่ อยู่กับใจนี่เลยคือเอาภาคปฏิบัติข้อปฏิบัตินี้เป็นหลัก เป็นเครื่องประกันเป็นเครื่องรับรองเรื่องมรรคเรื่องผลตั้งแต่สมถะธรรม คือความสงบใจจนกระทั่งสมาธิมีความแน่นหนามั่นคง จิตใจมี สงบ ผ่องใสเย็นสบายภายในนั้น จากนั้นก็ ออกทางด้านปัญญา ถ้ามีแต่ความสงบมีแต่สมาธิอย่างเดียวไม่ใช้ปัญญานี่ จะไม่ได้ผลทางด้าน ถอดถอนกิเลสนะ คือ สมาธินี่ไม่ ไม่ใช่เรื่องการถอดถอนกิเลสนะ มันเป็นการตีตะล่อม อารมณ์ของกิเลสเข้ามาสู่ สมาธิคือความสงบเอาไว้เป็นเหมือนหินทับหญ้า ทับไว้งั้น เวลาเราเร่งความสงบมากๆนี่จิตใจมันแนบแน่น แม้แต่จะคิดจะปรุงเรื่องอะไรนี่ก็รำคาญมันไม่อยากคิดทั้งๆที่แต่ก่อนมันดีดมันดิ้น ไม่ได้คิดได้ปรุงอยู่ไม่ได้นะ นี่อำนาจของกิเลสมันฉุดลากจิตใจอย่างนี้ที่เวลาสมาธิ บีบบังคับเข้าไปบังคับเข้าไปใจมีความสงบแน่นหนามั่นคงขึ้นไปอยู่ที่ไหนมีอารมณ์เป็นอันเดียว มีแต่ความรู้แน่วแน่วนั่งอยู่ก็จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เวลาจะคิดถึงอารมณ์อะไรอะไรนี้มันไม่อยากคิดนะ มันรำคาญนั่นเห็นไหมล่ะ มันโกงกันข้ามนะแต่ก่อนอยากคิดอยากปรุงพอสมาธิมันเต็มที่ของมันแล้วนี่ไม่อยากคิดอยู่กับความรู้อันเดียวที่ว่าเอกจิตเอกธรรมหรือเอกคตาลมนะ เอกตาจิตมันมันสบายทั้งวันอยู่ไหนอยู่ได้สบายเลยแต่มันก็ได้เท่านั้นนะ ที่จะให้ถอดถอนกิเลสตัวใดถอดไม่ถอดถอน หรือระงับกิเลสเข้าสู่ความสงบนี้เท่านั้น พอออกทางด้านปัญญาแล้วที่นี่เอา ด้านปัญญาคืออะไร ปัญญาพินิจพิจารณาตาม หลักวิชาที่เราบวชในเบื้องต้นซึ่งพระพุทธเจ้าประทานให้แล้วว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ นี่บอกลงแค่นี้เพื่อจะให้เข้าถึงส่วนใหญ่แต่โจแล้วก็ลง <coughs> เข้าสู่ภายใน หนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงภายในมีแต่ของปฏิกูลโสโครกทางนั้นเต็มไปหมดในร่างกายของเรา หนังบางๆนะ อืมไม่ได้หนาเท่าใบลานเท่ากระดาษอะไรเลยล่ะ นี่แหละเครื่องหลอกตาของสัตว์โลกหลอกอยู่ตรงนี้นะ เออ ว่าสดว่าสวยงดงามก็ไปเห็นผิวผิว ผิวหนังนี่แหละ นี่แหละมันคนทั้งคน มีความที่พอมองดูได้อยู่บ้างก็คือผิวหนังว่าสะอาดสะอ้าน ซักฟอก เช็ดถูล้างต่างๆอยู่ตลอดเวลา ก็ว่ามันสวยมันงาม แล้วดูที่มันไม่ได้หนาเท่ากระดาษนี่เครื่องหลอกตาโลก นี่นี่ใช้ปัญญาต้องพิจารณา ไอ้เรื่องเกสาโลมานะขาตันตาตะโจเราจะพิจารณา กรรมฐานใดก็ได้ไม่ใช่ว่าจะไล่ไปไล่มาอย่างนี้นะ เป็นความสนิทกับจริตนิสัยของเรา แม้แต่ สิ่งที่ท่านไม่บอกซึ่งเป็นองค์อริยสัจเหมือนกันเราก็นำ มาพินิจพิจารณาและบริกรรมได้ เพราะเป็นอริยสัจเหมือนกัน เช่นจากตาโจแล้วเป็นอะไร แล้วหนังเนื้อเอ็นกระดูกนั่นคืออะไรมันก็เหมือนกันอริยสัจอันเดียวกันแต่ท่านบอกเพียงเอกเทศ เมื่อเข้าถึงหนังแล้วมันก็กระจายไปหมดแล้วไม่มีหนังดูกันไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะ สัตว์โลกนี้หลงหนังหลงหนังอะไร จะเป็นอะไรไป หลงหนังหลงหนังพิจารณา หนังนี่แล้วมันบางๆเข้าไปก็เป็นยังไง เพียงถลอกเท่านั้นมันก็ดูไม่ได้แล้วนะ ผิวหนังถลอกนิดหน่อยก็ดูไม่ได้แล้วขาดความสวยงามตามกิเลส เสกสรรปัญญาไว้แล้วนั่น มันจึงว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ เราถนัดในกรรมฐานใดให้ดูตาโจ จากนั้นก็ดูเนื้อดู เอ็นกระดูกไปเรื่อยๆตับไตไส้พุงตามแต่ความถนัดของใจนี่ท่านเรียกว่าปัญญา ให้พิจารณาทบทวนไปมาหลายครั้งหลายหน ตามแต่จริตนิสัยจะชอบหรือจะจดจ่อกับอาการใดของร่างกายเหล่านี้เป็นอริยสัจทั้งนั้น เราติดด้วยกันทั้งนั้นแหละ พิจารณาแล้วก็เพื่อเป็นการคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ออก แล้วจิตจะค่อย คลี่คลายตัวเองคลี่คลายตัวเองมาดูหนังดูแล้วดูเล่าพิจารณา พลิกไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นเพราะหาอุบายวิธีที่จะให้เกิดปัญญาความเฉลียวฉลาดรู้รอบในสิ่งที่หลอกลวงตามาแต่ก่อน คือ ร่างกายของเราทั้งหมดเนี่ยมีหนังเป็นต้นเนี่ย ดูพิจารณาดู เนี่ยกำหนดวิธีการนี้ให้เป็นอุบายวิธีของแต่ละรายละรายไม่ใช่ครูบาอาจารย์จะสอนทุกแง่ทุกมุมนะ ท่านสอนแต่หลักใหญ่เท่านั้นน่ะนะฝนตกแล้วนะ นี่ไง แล้วจากนั้นให้ไปคลี่คลายเอง พิจารณา ดูในสิ่งเหล่านั้นด้วยสติกำกับตลอดเวลานั่น ตลบทบทวนไปมาในเวลาพิจารณาทางด้านปัญญา เวลาจะกำหนดให้เป็นความสงบก็ให้เป็นความสงบจริงๆอย่าไปยุ่งกับเรื่องปัญญา สติติดแนบกับความสงบหรือคำบริกรรมใด ที่เราเคยกำกับให้สติติดอยู่กับคำบริกรรมนั้นแนบสนิท เหมือนหนึ่งว่าโลกไม่มีมีแต่คำบริกรรมนี่เท่านั้นนั่น นี่เรียกว่าการอบรมจิตให้สงบในเบื้องต้นนะ สติสำคัญแม้แต่พิจารณาทางด้านปัญญาถ้าไม่มีสติก็ทะเลถลาย ท่านเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ อบรมให้จิต มีความอิ่มตัวพอสมควร เรียกว่าสงบจิตสงบนั่นแหละคือจิตอิ่มตัวอิ่มอารมณ์ทั้งหลายที่เคยหิวโหยกับ อารมณ์นั้นอารมณ์นี้มาแต่ก่อนพอจิตสงบแล้วอารมณ์เหล่านี้ก็เบาไปนั่นท่านเรียกว่าจิตเริ่มอิ่มตัว เราพิจารณาปัญญามันก็ทำตามปัญญาเขา ทำตามที่เราสั่งพิจารณาเรื่องอะไรมันไม่ทะเลถลายด้วยความหิวโหยกับอารมณ์นั้นเหมือนแต่ก่อนเพราะจิตอิ่มอารมณ์พอสมควรยิ่งมีจิตเป็นสมาธิ ด้วยแล้วยิ่งอิ่มอารมณ์ พิจารณาตรงไหนเป็น เรื่องใดเป็นเรื่องนั้นเรื่องนั้นไปเลยอย่างนี้ท่านเรียกว่าปัญญานี่ละ ตรงที่จะถอดถอนกิเลสคือปัญญาต่างหากนะ ผมนี่ถกเถียงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น อย่างหนักเดียวเรื่องสมาธิเพราะท่านขนาบเอาเลยนี่ มันก็ติดสมาธิมาตั้งสี่ห้าสี่ปีห้าปี ถามเมื่อไรเป็นไงทำหาจิตสงบดีเหลือก็บอกสงบดีว่างนี่เลย อ่าพอถึงเวลาจะเอาท่านก็ขนาบเอาเลยท่านเอาอย่างหนักนะกับผม ท่านจะนอนตายอยู่นั่นหรือขึ้นเลยนะ เฮ้อมา สุขในสมาธิมันเท่ากับเนื้อติดฟันเนื้อติดฟันมีมีสุขยังไงบ้างเอาฟังว่าสินั่น นั่นแหละครับว่าความสุข เนื้อติดฟันมันมีความสุขอะไรมันมีนอกจากรำคาญเท่านั้นนะเนี่ย เนื้อในจิตของเราติดสมาธิมันก็แบบเดียวกันท่านก็ไล่ออกจากสมาธิ เพราะมันจิตติดจริงๆนะติดสมาธิไม่สนใจกับปัญญาเลยนั่นพอท่านไล่ออกนี่มันอิ่มตัวแล้วนี่สมาธิเต็มตัวพอท่านไล่ออกทางด้านปัญญาก้าวออกทางด้านปัญญามันก็ ผึงผึงเลยเชียวนะ ผมไม่ช้านะพอออกทางด้านปัญญา ออกไปพิจารณาอะไร ก็มัน อิ่มตัวแล้วนี่มันไม่ได้ยุ่งกับอะไรว่าพิจารณาอะไรมันก็เป็นอันนั้นขึ้นมาด้วยสติสติสติ แล้วค่อย เข้าอกเข้าใจเข้าอกเข้าใจซึมซาบเข้าไปเรื่อยเรื่อยกิเลสนี่ค่อยเบาแล้วที่นี่อ่า สมาธิแต่ก่อนไม่ได้คำนึงว่ากิเลสเบาไม่เบามีแต่ความสงบอย่างเดียว พอถึงขั้นปัญญานี่รู้ว่ากิเลสเบาลงเบาลงเพราะเราแก้โดยลำดับลำดามันก็เบาลงเบาลง ทีนี้ก็ประจักษ์ขึ้นอ๋อการแก้กิเลสนี่แก้ด้วยปัญญาเท่านั้น นั่น คิดสมาธิแก้ไม่ได้นั่นสมาธิไม่ใช่แก้กิเลสมันรู้ตัวเองนะเพียงทำกิเลสให้สงบไม่พองตัวเหมือนแต่ก่อนที่ไม่มีสมาธิเท่านั้น พอมีสมาธิแล้วจิตก็ไม่พองตัวอยู่ในความสงบแต่มันจิตมันกิเลสมันมันไม่ถอนออกไป พอออกทางด้านปัญญานี่รู้เรื่องรู้ราวเรื่อยจิตต้อง มีความสว่างไสวขึ้นมาพิจารณาอะไร มันกระจ่างแจ้งกระจ่างแจ้งขึ้นมาแต่พอร่างกายนี่โอ้ย ฟาดลงตรงไหนนี่ขาดสะบั้นสะบั้นนี่เห็นไหมความชำนาญของปัญญา จนกระทั่งมันขาดสะบั้นออกจากกันจากอุปทานอยู่ด้วยนั่น เรื่อยไปเลยมีแต่ปัญญาฆ่ากิเลสสมาธิไม่ได้ฆ่าแต่เป็นเครื่องหนุนให้ปัญญาเดินคล่องตัว ขอให้ทุกๆท่านได้ปฏิบัติอย่างนั้นทุกองค์นะให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ เรื่องมรรคผลนิพพานไม่ต้องพูดอากาลิโกคำเดียวคือใครเป็นผู้แสดงไว้ ก็ศาสดาองค์เอก ไม่มีการสถานที่เวลาเวลาทั้งกิเลสทั้งธรรม กิเลสก็หมุนไปทางมันก็เป็นกิเลสขึ้นมาวันยั่งค่ำ หมุนไปทางธรรมะก็เป็นธรรมะขึ้นวันยั่งค่ำนั่น หมุนไปทางธรรมะที่มันอยู่ในใจอันเดียวกัน มรรคผลนิพพานไปฆ่าดินฟ้าอากาศที่ไหนทั่วแดนโลกธาตุไม่ใช่บาปใช่บุญนักมรรค มรรคผลนิพพานอะไรมันอยู่ที่ใจ ให้หมุนใจแก้ใจตัวเองนี่แล้วมันจะสว่างขึ้นที่นี่เพราะมันมืดที่ใจ ค่อยสว่างขึ้นมาสว่างขึ้นมาที่นี่เอง แล้วจากนั้นมันจะค่อยรู้เรื่องรู้ราวเป็นความแยบคายขึ้นจากปัญญาที่พิจารณาชำนิชำนาญโดยลำดับนี้แหละ กิเลสประเภทต่างๆที่ไม่เคยรู้ก็เห็นมันก็รู้ก็เห็นขึ้นมาจากการพิจารณาทางด้านปัญญา ให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ เวลานี้ศาสนานี่เหลวไหลมากนะสำหรับพระเณรเราโจรจะดูไม่ได้มองดูหน้าพระนี่ เรียกว่าดูไม่ทั่วถึงมันสะดุดตาสะเทือนใจไม่อยากดู เพราะปฏิบัติไม่ได้มีใน ทำในไม่มีธรรมมีในเลยมีแต่หัวโล้นโกนคิ้วมีแต่ความทะเยอทะยานอยากดีดดิ้นไปตามโลกตามสารทั้งหมดจนกลายเป็นพระจรวดดาวเทียมเป็นเครื่องมือใช้ใช้อย่างคล่องตัวของกิเลสไปหมดแล้วเวลานี้ ธรรมมีที่ไหน อืมตั้งวัดตั้งวาก็ ตั้งไว้สำหรับส้วมรับฐานคือพระเณรเป็นส้วมเป็นฐานพอแล้วเป็นเครื่องเป็นสถานที่อยู่ของส้วมของฐานเป็นหมดเรียกว่าวัดเรียกไปอย่างนั้นแหละ เอาผ้าเหลืองหัวโล้นเข้าไปอยู่ในนั้น ไปก็ไปเรียนวิชาทางโลกทางสงสารเขาไม่สนใจกับอาจกับธรรมมีน้ำซ้ำไม่มีหิริโอตตัปปะไม่ทราบว่าศีลมีกี่ศีลก็ไม่ทราบนะพระเณรแต่โลกโลกคือมันไม่สนใจ ไม่มีหิริโอตตัปปะหมุนติ้วไปตามกิเลสทั้งหมด แล้วเรียนฟาดไปทางโลกทางสงสาร มันไม่ได้มาสนใจกับธรรม ต่อไปธรรมมันจะไม่มีนะจะมีแต่กิเลสเต็ม วัดเต็มวาเต็มคัมภีร์ใบลานไปแล้วนะแทนธรรมของพระพุทธเจ้านะเพราะกิเลสมันหน้าด้านเข้าไปทุกวันทุกวันดูที่เขาตั้งมหาวิทยาลัยป่าโอ้มหาวิทยาลัยสงฆ์ทุกวันนี่ท่านดูสิไม่มีใครพูดอย่างนี้มีแต่ผมพูด แล้วมาค้านมาได้ด้วยเนี่ยก็มันเป็นความจริงล้วนๆอันนั้นปลอมทั้งหมดนั่นฟังที่ไหน เมื่อค้านกันอย่างนั้นจะจะเอาอะไรมาผิด ตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมามีแต่ความรู้วิชาของกิเลสตัณหาเข้ามาเหยียบย่ำทำลายหลักวิชาแล้วก็กิเลสมันก็เสริมตัวมันมาเป็นประดับเกียรติไปแล้วนั่นนั่น พอเรียนจบจากมหาวิทยาลัยสงฆ์แล้วโหโออาฟู่ฟ้านั่นเห็นไหมกิเลสมันพองตัวธรรมะมีไหมนั่นไม่มีเลยมีแต่กิเลสล้วนๆนี่ละที่ว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์คือมหาวิทยาลัยกิเลสสังหารพระบององค์นี่เรา มหาวิทยาลัยป่าพระเจ้าทรงสอนมามันไม่สนใจนี่นะมันกลับเป็นไปมหาวิทยาลัยของกิเลสที่ทำงานฆ่าตัวเองอย่างคล่องตัวเท่านั้นแหละ นี่มันพลิกไปอย่างนี้นะทุกวันนี้ ไปที่ไหนวัดใดเราไม่ได้ดูถูก พูดตามความหลักความจริงที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังมา ในความผิดพลาดของพระเณรสมัยปัจจุบันนี้จนจะดูไม่ได้ไปที่ไหนกล้องแขวนคอไปเลย วิทยุ โทรศัพท์มือถือเนี่ยตัวสังหารใหญ่นะเต็มบ้านเต็มเมืองเห็นไหมกิเลสมันแทรกเขารู้ไหม เรานี้มีแต่เรื่องกิเลสแทรกแต่ก่อนมันก็มีแต่ไม่มีอะไรมา ส่งเสริมมันมันก็ไม่พองตัวเหมือนไฟที่อยู่ในเตา เมื่อมีเชื้อใสเข้าไปที่มันแรงเปลวขึ้นมาทันที นี่เหล่านี้เป็นแต่เชื้อไฟทั้งนั้นหานั้นมาประกอบหานี่มาส่งเสริมแล้วถือว่าทันสมัยซะด้วยนะ ทันสมัยซะด้วยเรื่องกิเลสทันทุกอย่างทันสมัยเพราะสัตว์โลกโง่ต่อมันมากต่อมากแล้วมันจึง ไม่มีที่เรื่องว่ามรรคว่าผลจะมีในผู้สนใจในทางอย่างนี้แล้วหมดทาง อาศัยประชาชนชาวโลกเขาหากินไปวันหนึ่งวันหนึ่งในวัดในวาเขาจะว่าอะไรเขาก็ไม่อยากว่าเพราะเห็นแต่ผ้าเหลืองนะเสีย ตัวก็สนุก ทำความชั่วช้าลามกแบบหน้าด้านหน้าด้านไม่อาย ไปตลอดสายเลยนะทีนี้สุดท้ายก็วัดก็เลยเป็นวัดพวกหน้าด้านไปหมดเพราะไม่มีหิริโอตตัปปะธรรม เป็นอย่างนั้นเวลานี้กำลังก้าวเขาอย่างนี้นะ ส่วนที่จะ ผู้ที่ดีนั่นเราไม่ปฏิเสธมี หากมีแทรกอยู่เล็กน้อยท่านอยู่ด้วยความสงบ ไม่ว่าที่ไหนๆท่านก็มีของท่านอยู่ด้วยความสงบเงียบๆเหมือนไม่มีปาก เหมือนไม่มีจมูกไม่มีหูมีตาหูหนวกตาบอดอยู่กันพูดไปไม่ได้นะ ถูกเขาเหยียบย่ำทำลายไปเลยกิเลสนั้นนะมาเหยียบย่ำทำลายกับพวกพระ จรวดดาวเทียมพระทันสมัยนี่แหละทำลายศาสนาอยู่เวลานี้จะเป็นใครทำลายมีแต่พระเนรเรานั่นแหละทำลายซะมากต่อมาก ไม่ได้เป็นเหมือนแต่ก่อนที่ว่าพระไปที่ไหนชุ่มเย็นชุ่มเย็นเดี๋ยวนี้กลับเป็นฟืนเป็นไฟไปแล้วนะ มันเสียมากอย่างนี้แหละ ยาลืมเนื้อลืมตัวนะพวกเราปฏิบัติมีวงกรรมฐานซึ่งเป็นทางถูกต้องดีงามนี่เท่านั้นที่จะยึดตัวเองที่ล้างเราเราไว้ได้ด้วยแล้วจะเป็นที่เกิดขึ้นของอรรถของธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นที่นี่นะฝนตกแล้วอะละพอ เท่านี้ละ มึงพูดแล้วก็ไม่ได้ยินละ อืม เอาละ พากันเลิกกันเลยเนาะ ผมเหนื่อยพอแล้วเลยไม่ได้พูดอะไรมากนี่พวกนี้ก็มาเต็มใต้ถุนสลายแล้วนี่ แล้วก็อะไรอีกแหละ